ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมีนนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นเป็นสัปดาห์ที่นะครับดาวสามดวงไปครองอยู่ในเรือนมรณะนะครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธ นะครับส่วนดาวเอ่อเจ้าตัวของคุณคือดาวพฤหัสนั้น อยู่ในเรือนลาภะอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งอยู่ในเรือนลาภะที่เขาเรียกว่าเรือนลาภนะครับ คงต้องบอกแบบนี้ว่าคุณนะครับยังมีลาภผลการเงินการทองที่ดีอยู่แต่โดยเนื้อแท้แล้วดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนมรณะมีเหตุที่จะต้องเสียเงินจุกจิกใจนะครับอาจจะเสียเงินจุกจิกใจเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวหรือการเจ็บป่วยของใครในครอบครัวก็ได้ นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่งเหตุผลเพราะว่าดาวอังคารก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่กันในเรือนมรณะนี่แหละชาวมีนจึงจะต้องระมัดระวังหรือบางทีบางอย่างมันก็เลี่ยงยากครับอาจจะต้อง ใช้จ่ายเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลในครอบครัวเดือดร้อนคุณเองอาจจะต้องเอ่อเป็นคนที่เกื้อหนุนหรือช่วยเหลือเขาก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับดาวศุกร์นั้นมาครองอยู่ในตำแหน่งมหาจักรนะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะหมายถึงสังคมแวดล้อมเพื่อนฝูงและดาวศุกร์ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ในเรือนลอยกลางฟ้าชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสจะโชคดี เกี่ยวกับงานที่มีการติดต่อทางไกลหรือต่างประเทศ ก็เป็นไปได้นะครับหรือเพื่อนฝูงหรือใครที่อยู่ในสังคมการงานของเราน่าจะนำสิ่งที่ดีๆมาให้อาจจะเป็นเจ้านายเก่าเพื่อนเก่าของเราก็ได้นะครับอาจจะนำข่าวดีต่างๆในเรื่องของงานมาให้สำหรับชาวลัคนาราศีมีน วันจันทร์วันอังคารวันพุธและพฤหัสเป็นสี่วันที่โอเคนะครับติดต่อประสานงานต่างๆอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมันจะมาติดขัดเอาเป็นวันศุกร์วันศุกร์จะเป็นวันที่คุณไม่แฮปปี้เลยจะมีเรื่องหงุดหงิดและจุกจิกใจเข้ามาระวังในเรื่องของสุขภาพแล้วก็วันอาทิตย์อีกหนึ่งวันซึ่งไม่ค่อยแฮปปี้นักวันเสาร์เป็นวันที่ดีนะครับอธิบายความมาถึงตรงนี้แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับย้ำว่าวันศุกร์เป็นวันที่ไม่ดีอย่าไปตัดสินใจหรือทำอะไรสำคัญสำคัญในวันศุกร์เพราะว่าจะเฟลและฟาวไม่ได้ผลแน่ๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวพุธดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองก็ได้ย้ายขยับไปครองอยู่ในเรือนมรณะ นะครับชาวลัคนาราศีมีนจะมาทุกข์ใจจุกจิกใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักอีกแล้วคนรักไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจหวังหรืออีกในหนึ่งจะหมายความว่านะครับต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดระหว่างคุณกับคนรักอาจจะสร้างความรู้สึกไม่พึงพอใจซึ่งกันและกันได้ ในทางกลับกันที่แปลกออกไปจากเดิมนั่นก็หมายความว่าสำหรับคนโสดมีโอกาสจะเจอความรักจากโลกโซเชียลหรือใครคนใดคนหนึ่งที่เรารู้จักเขาจากโลกโซเชียลเคยรู้จักเคยรู้สึกดีต่อกันแล้วมันห่างหายกันไปอาจจะมีการติดต่อกลับมาก็ได้แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเปิดเผยนะครับโชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี